ครับ นี่เป็นการ diy เอาของเก่ามา ที่เก็บเก่าที่เก็บ มาใช้ใหม่เขาเรียกว่าเก่าเก็บเอามาใช้ใหม่นะครับ นี่จะมา diy ประเภท ตู้โต๊ะเก่า ที่ตั้งไว้เฉยๆ แล้วจะมาใส่ลูกล้อให้เคลื่อน เป็น ตู้เคลื่อนไหว นะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็มีลูกล้อเก่าๆแล้วเครื่องมือที่ใช้ก็มีพวกสว่าน นะครับ แล้วก็ตะปูเกลียว นี่นะครับ เอามา diy ให้เป็นที่เก็บของตั้งของเคลื่อนย้ายได้สะดวกโดยที่ไม่ต้องยกนะครับพี่น้อง การทำงานก็ไม่ยากครับทางด้านเทคนิค ก็เพียงเรามีสว่านแล้วก็มีสกรูสำหรับเจาะยึดแล้วก็มีล้อเก่าๆเอามาใช้ประยุกต์นะครับ แล้วก็มาใช้ทำงานในลักษณะนี้เลยครับพี่น้อง ก็ของเก่าเก็บ ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่ก็จะใช้วิธีการยึดนะครับที่ง่ายใช้สว่าน แล้วก็ตะปูเกลียว โดยที่เราไม่ต้องใช้ไขควงนะครับ มันจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับ สาเหตุที่ใช้ไขควงไฟฟ้านี่ไอ้สว่านไฟฟ้านะครับ เพราะว่า มันได้มีแรงบิดสูงนะครับในการยึด เพราะว่าเคยใช้สว่านไร้สายแล้ว มันอยู่ได้ในระดับหนึ่งนะครับมันไม่ลง เวลาเราขันลงไป มันจะต้องใช้ไขควง เฮือกสุดท้าย ที่จะต้องบิดมันลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เลยมาใช้เป็นสว่านไฟฟ้านะครับเพราะมีแรงบิดรวมทีเดียวเลย รวดปึ๊ดเดียวเลยครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ไขควงเป็นตัวขันย้ำครั้งสุดท้าย นะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาทำงานก็ล้อหนึ่งก็ประมาณสามนาทีนะครับโดยประมาณ นะ การบิดการบิดของสว่านเพราะเป็นสว่านไฟฟ้ามันมีแรงบิดสูง นะครับ เพราะเวลาเรายึดน็อตเนี่ยมันช่วงที่ว่ามันจะจม จุดสุดท้ายเนี่ยมัน มันไม่ต้องนี่แหละครับแรงบิดมันสูงมันลงจมเลยนะครับแล้วไม้ที่ทำนี่เป็นไม้เนื้อแข็งด้วย นะครับ และตู้นี่เป็นตู้ที่เก่าเก็บ แล้วตู้ รุ่นนี้ก็ประมาณสักสิบกว่าปีแล้วครับ ก็ หน้าไม้นี่แข็งมาก และถ้าใช้มาใช้ไขควงนี่ก็คงจะขันไม่ลงอะครับ ก็เลยใช้เป็นสว่านไฟฟ้าเป็นตัวแรงบิดเข้าไป ให้ สกรูนี่มันจมง่าย นะครับ อันนี้จะมาทำเป็นที่วาง ชุดกาแฟนะครับ พี่น้องมีกระติก กระติกน้ำร้อนแล้วก็ กาแฟนะครับ เอาไว้เคลื่อนย้ายได้และหาที่ตั้งที่เหมาะแค่นั้นเองครับ ก็มา diy ง่ายๆครับพี่น้อง เอาให้ดูกันว่าเออของบางทีถ้าว่าเราไม่คิดอะไรมาก ยังไม่ทิ้ง ก็เอามาดัดแปลงมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็เนี่ยครับการยึด มันก็ไม่ยากนะครับพี่น้อง นี่ครับพอใช้สว่านไฟฟ้าแล้วแรงบิดมันจะดี นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าสว่านไร้สายไม่ดีนะครับ มันก็ดีครับมันก็สะดวก นี่ครับพอแรงบิดครั้งสุดท้ายมันจะจมเลยนะครับ ถ้าไม้นี่เป็นไม้เนื้อแข็งด้วย แรงบิดสว่านอันสุดท้ายเวลาช่วงที่ว่ามันจมมิดลงไปฮะ ช่วงนี้แหละครับ เพราะเวลาทำแล้วเนี่ย มันจะเร็ว นะครับ เนี่ยครับนี่ก็เสร็จแล้ว นะครับนี่ครับเป็นโต๊ะวางกาแฟ เคลื่อนย้ายได้ นี่ครับ เพราะโต๊ะรุ่นเก่านี่ยอมรับเลยครับเนื้อไม้เขาดีมาก นี่ประมาณนักยี่สิบปีได้แล้วนะครับโดยประมาณ มันไม่ใช่ไม้ชานอ้อยนะครับนี่เป็นไม้อัดเลย ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องเผื่อมีคลิป diy แปลกๆมาให้ชมกันต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ